สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์มีมาฝาก 5 EP ตามปกติ โดยที่ EP 1 ถึง EP 5 เป็นตัวเน้นเดี่ยวเน้นชุดทั้งหมด ตอนนี้นาทีนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 3 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 3 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์จากบอลโอเค นะ เป็นขุนพลของเกมระหว่างแมนซิตี้กับสเปอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แมนซิตี้กับสเปอร์ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่ง แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งครบ2 ลบ 10เป็นราคาที่ต่อแพงมากครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้ เป็น2ทีมหัวตารางเจอกัน ทั้ง2ทีมต่างยังสามารถลุ้นแชมป์ลีกได้ ต่างยังสามารถลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ และคะแนนก็ห่างกันแค่นิดหน่อย แมนซิตี้อยู่อันดับที่2มี29คะแนน สเปอร์อันดับที่5มีอยู่26คะแนน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่แตกต่างกันมากในเกมนี้คือก่อนเจอกัน และสภาพขุมกำลัง ก่อนเจอกันเกมนี้แมนซิตี้ยังคงร้อนแรง พวกเขาชนะ3เสมอ2 2เกมที่เสมอคือเสมอลิเวอร์พูลแล้วก็เสมอกับเชลซี การลงทุนไม่โอเคเท่าไหร่เพราะกำไรได้แค่เกมครึ่งขาดทุนไป3เกม ขุมกำลังพร้อมรบนะแมนซิตี้ในขณะที่สเปอร์ขุมกำลังมีปัญหา ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแยะ ก็เรียกว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมาหลายเกม ทำให้ผลงานก่อนเริ่มต้นเกมนี้พวกเขาทำได้แค่ชนะ2และแพ้มา3เกมติด แพ้กับเชลซี แพ้กับมูฟและแพ้กับแอสตันวิลล่าในเกมล่าสุด การลงทุนลักษณะเดียวกันครับ คือกำไรเกมครึ่งขาดทุนไป3เกม นี่คือภาพรวมของในแง่ของผลงานการลงทุน ในขณะที่การเจอกันที่เท่าที่ผ่านมา5เกมหลัง ต้องบอกว่าสเปอร์นี่ไม่ใช่ของตายของแมนซิตี้นะ หรือว่าเป็นทีมจอมทำแสบจอมทำ เรียกว่าเซอร์ไพรส์กับแมนซิตี้ เพราะพวกเขาชนะได้ถึง3เกม ตัดแต้มตัดคะแนนแมนซิตี้ได้เป็นอย่างดี ในขณะที่แมนซิตี้ชนะได้แค่2เกม ยิงไม่ขาด1เกม ยิงขาด1เกม เพราะนั้นวันนี้ด้วยสถิติแล้วโอ้โหต้องบอกว่าเห็นราคาที่แมนซิตี้เปิดมาแล้วก็น่าหวาดเสียว แต่พอดูสเปอร์จะลองก็น่าหวาดเสียวอีก เพราะว่าโอ้โหผลงานกำลัง drop แล้วก็สภาพทีมมีปัญหา ยังไงดีล่ะเกมคู่นี้ นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ส่วนข้อมูลในตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่า ไม่ได้มีความลังเลใจอะไรเลย ชัดเจนมาก นะช่องไหนเห็น เหมือนกันก็ปรับลดลงเหมือนกันช่องไหนเห็น ไม่น่ากลัวก็ปรับเพิ่มขึ้น โดยตัวพูเนี่ยอยู่กับแมนซิตี้5ราย ปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยครับครบถ้วนไม่มีลังเลใจ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดช่องทีมเยือนสเปอร์ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ชัดเจนโดดเด่นชี้ไปที่แมนซิตี้ชนะ แฮนดิแคปแม้จะเป็นราคา1ลูกครึ่งก็2แต่เจ้าทั้ง5รายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อชัดเจนมากไม่มีเห็นต่างเลย ช่องบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดไม่มีเห็นต่างเช็คเช่นเดียวกัน เพราะนั้นบอกได้เลยครับจากข้อมูลพื้นฐานตามด้วยราคาพูและแฮนดิแคป วางใส่ต่อแมนซิตี้ครับไปเป็นของแพงของดี ประจำค่ำคืนวันนี้ไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ไปเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่3ใน EP 3ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ และนี่คือขุนพลตัวที่3ของบอลโอเคครับวางใส่ต่อ แมนซิตี้ ท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 4 EP 5รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณครับ